แฉด่วนโคตรหดหู่ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องที่ยุโรปโคตรลำบากหาอาหารกินข้างทางแผนเดินทางกลับสุดห่วยเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวควันหลงของทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งคลิปหลังจากที่ทัพช้างศึกของเราเนี่ยเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ยุโรปเกมแรกลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าเราแพ้ทีมชาติจอร์เจียขาดลอยแบบสู้ไม่ได้8-0 สร้างความบอบช้ำให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยจนถึงวันนี้นะครับเรายังเสียใจไม่หาย นอกเหนือจากผลการแข่งขันที่รับกันไม่ได้แล้วเนี่ยการบริหารงานการจัดการต่างๆของฟุตบอลไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะล้มเหลวมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องของการเรียกตัวผู้เล่นฟีฟ่าเดย์แต่ทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องยุโรปด้วยการใช้ชุดที่ไม่ฟูลทีมตัวหลักๆไม่ได้ไปเพราะสโมสรไม่ปล่อยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแฟนบอลชาวไทยเราตั้งคำถามไว้เยอะแยะมากมาย ล่าสุดมันมีข้อมูลที่ต้องมาขยี้ต้องมาเปิดเผยและบอกเลยว่าทุกคุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลเนี้ย คุณจะสงสารนักฟุตบอลไทยที่ไปยุโรปทุกคนว่าเขาเจอสิ่งที่ยากลำบากสภาพจิตใจนะตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เกิดจากการบริหารงานต่างๆที่มันผิดตั้งแต่แรกจนตอนนี้มันก็เกิดผลกระทบเยอะแยะมากมายเรื่องนี้นะครับเป็นพี่เจวรปัตรนี่ก็เป็นพิธีกรนักพากย์ของไทยรัฐเจ้าของช่องคิดไซโค้งเป็นพี่ชายที่ผมรู้จักเป็นอย่างดี พี่เจได้เอาข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันพี่เจเขาโพสต์เลยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้อยากเขียนแต่สงสารนักบอลไทยแพ้จอร์เจีย ก็โดนด่าอยู่แล้ว นี่เหรอครับจะไปฟุตบอลโลก เกมนัดที่2ที่จะเตะอังคารนี้ถ้าน้องๆไม่แพ้มึงเอาหัวใจพี่ไปเต็มๆพี่จะพากเข้าข้างพวกมึงสุดหัวใจใครด่าก็ช่างแม่ง และนี่คือแผนการเดินทางไปเอสโตเนีย ของทีมชาติไทย บินจากจอร์เจียไปลัตเวีย5ชั่วโมงต่อรถจากไปเอสโตเนียอีก5ชั่วโมงสรุปเดินทาง10ชั่วโมง ระหว่างการเดินทางยาวนาน ทีมงานก็ไม่ได้เตรียมอาหารว่างให้นักบอลเลยน้องๆต้องบอกให้รถบัสจอดระหว่างทางเพื่อกินแมคโดนัลล์เพราะหิวจนทนไม่ไหวเนื่องจากล้าจากการเดินทาง ส่วนตอนกลับไทยสมาคมดูวิธีการเดินทางกลับนะครับ นั่งเรือจากเอสโตเนียไปฟินแลนด์2ชั่วโมงจากฟินแลนด์บินเข้าโดฮากาตาร์แล้วบินจากกาตาร์กลับไทยนี่คือความสะดวกสบายที่นักกีฬาทีมชาติไทยได้รับแล้วไม่ต้องไป ไล่ถามนะครับว่าใครบอก ถ้ามันเป็นเรื่องจริงรบกวนผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลมาอ่านก็พอเพราะบางทีท่านอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นี่แหละครับที่แท้จริง แค่ได้ยินแค่ได้อ่านยังขนลุกเลยนะครับ ก็ไม่แปลกใจหรอกครับที่ผลงานเรามันจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดมันเหตุการณ์แบบนี้นักฟุตบอลโคตรล้าคุณผู้ชม และอย่างที่บอกแค่อาหารว่างยังไม่มีให้พวกเขา โอ้สงสารนักฟุตบอลไทยที่ไปจริงๆนะครับคุณผู้ชม พอเห็นข่าวนี้ยิ่งหดหู่เข้าไปอีก และเนี่ยแหละครับที่บอกจะไปบนโลกการทำงานต่างๆของเรายังไม่ละเอียดเลยทีมงานที่ไปดูแลทีมชาติไทย ทีมงานต่างๆคุณก็ดูครับทีมระดับโลกทีมระดับญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงเขามีทีมงานเขามีการพัฒนายังไงแต่เราไม่มีเลยครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจและอยากจะฝากถามว่าตอนนี้ ทำอะไรกันอยู่สมาคมกีฬาฟุตบอลก็ยังคงเงียบกับเรื่องนี้ณตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ โอ้โหสงสารนักฟุตบอลสงสารทีมงานที่ไปยุโรปจริงๆนะ ไปสู้ด้วยใจจริงๆแต่ฟุตบอลสมัยนี้มันสู้ด้วยใจไม่ได้มันต้องมีวิธีการมีแบบแผนครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โห สงสารจริงๆ เป็นไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย อันนี้เป็นมุมจากพี่เจวรปัตรที่เขาได้รับรายงานมา และล่าสุดมีอีกหนึ่งมุมจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ โอ้โหการเดินทางไปอุ่นเครื่องยุโรปของทีมชาติไทยเนี่ย ไปหมดเครื่องบินรถบัสและก็เรือ ล่าสุดบอลไทยสแตนนะครับไปถามสมาคมกีฬาฟุตบอลเลยหลังจากข่าวนี้ออกมา คือพอพี่เจโพสต์ปุ๊บอ่ะโอ้ใช้เวลาเดินทางระยะแบบนานมากทั้งที่จอร์เจียทั้งที่เอสโตเนียเนี่ยเป็นยุโรปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวมันจะอุ่นเครื่องกับเอสโตเนีย 17 ตุลาคมแล้วทำไมการเดินทางมันยากลำบากแบบนี้จนแฟนบอลคอมเมนต์เข้ามาด่ากันยับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการต่อรถบัสข้ามประเทศนั่งเรือขากลับมาไทยต้องนั่งเรืออีกโอ้โหนั่งเครื่องบินฟินแลนด์ไปกาตาร์ มันมั่วซั่วไปหมดอะสมาคมกีฬาฟุตบอลหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้ให้สัมภาษณ์ กับบอลไทยสแตนซึ่งบอลไทยสแตนเขาก็ได้รับข้อมูลมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็ไปพิจารณากันเองนะขาไปจากจอร์เจียเอสโตเนียเนี่ยเขาบอกว่าไม่มี flight ตรงจากจอร์เจียไปเอสโตเนียเพราะน่านฟ้ายูเครนปิดฉะนั้นตามคำแนะนำของเอสโตเนียคนท้องถิ่นคือบินลงลัตเวียโดยที่สมาคมฟุตบอลเอสโตเนียเอารถบัสและรถขนของสัมภาระไปรอรับที่สนามบินและขับพาไปส่งที่โรงแรมโดยตรงเลย เมื่ออยู่บนรถบัสแล้วเนี่ยการเดินทางจากลัตเวียเข้าประเทศเอสโตเนียไม่ต้องผ่านด่านตม.เพราะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตรวจพาสปอร์ตระหว่างทางบนรถทำให้นักฟุตบอลไม่ต้องเสียเวลา 3 ถ้าจะใช้วิธีต่อเครื่องจากลัตเวียไปเอสโตเนียสามารถทำได้แต่ต้องรอเปลี่ยนเครื่องประมาณ 6 ชั่วโมงและนักฟุตบอลต้องทำการตรวจพาสปอร์ต 2 รอบทั้งขาเข้าลัตเวียและออกลัตเวียส่วนเจ้าที่ก็ต้องขนสัมภาระออกและเช็คอินใหม่ซึ่งนับดูแล้วจะใช้เวลานานกว่าข้อ 1 อีกทั้งเป็นคณะใหญ่ฉะนั้นจะมีความยุ่งยากมากกว่าเดินทางส่วนตัว 4 วิธีตามข้อ 1 คือการเดินทางที่นักฟุตบอลเหนื่อยน้อยที่สุดและเป็นคำแนะนำจากเจ้าถิ่น 2 ขากลับเอสโตเนียมาไทยก็บอกว่าไม่มีบินตรงจากเอสโตเนียไปโดฮาฉะนั้นการเดินทางโดยเครื่องบินจะเหมือนตอนขามาคือเอสโตเนียลัตเวียโดฮาซึ่งจะใช้เวลานานกว่าจะผ่านแต่ละด่านเพราะตั้งนั่งรอต่อเครื่องหลายชั่วโมงและที่สำคัญคือไม่มีสายการบินเดียวกันหรือพันธมิตรฉะนั้นในทุกครั้งที่เปลี่ยนเครื่องจะต้องเช็คอินสัมภาระใหม่ 2 การนั่งเรือจากเอสโตเนียไปฟินแลนด์เพื่อขึ้นเครื่องที่ฟินแลนด์ต่อไปยังโดฮาและบินเข้าประเทศเป็นวิธีที่ใช้เวลาน้อยที่สุด ทั้งนี้วิธีดังกล่าวถือเป็นวิธีที่สุดเพราะใช้เวลาน้อยและนักฟุตบอลเหนื่อยน้อยที่สุดอย่างไรก็ตามจากการที่มีประเด็นเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับสมาคมฟุตบอลกับนักฟุตบอลไม่มีการแจ้งรายละเอียดให้ทราบล่วงหน้าทำให้ไม่มีใครรู้โปรแกรมที่แน่ชัดโอ้โห คุณผู้ชมก็คิดเอาเองนะครับว่าคิดยังไงสมาคมออกมาแบบ ให้ข้อมูลนั่นก็เป็นข้อมูลทางฝั่งพี่เจแต่ที่แน่ก็ต้องยอมแล้วว่าการจัดการเรื่องต่างๆมันต้องดีกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องนักบอลต้องแวะแมคโดนัลล์กินเนี่ยแหละ ทำไมไม่มีเอาอาหารไหว้เขาเลยนะครับโอ้โหนักฟุตบอลก็โหดนะเป็นไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเรื่องของทีมชาติไทยก็ต้องเอามาพูดก็ต้องเอามาเปิดเผยให้แฟนบอลได้รู้นะครับ เพื่อจะเดินหน้าต่อไอเสียงวิจารณ์เสียงกระตุ้นเนี่ยหวังว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะนำไปฟังแล้วก็ปรับใช้ให้ฟุตบอลไทยเดินหน้าถ้ายังเป็นแบบเดิมๆไม่เดินหน้าไปไหนหรอกครับไอ้ฟุตบอลโลกที่เราคาดหวังเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นแน่ๆแหละในชาตินี้ถ้าเกิดเรายังทำกันแบบนี้ไปดูงานจากที่อื่นมาเราก็ต้องนำมาปรับใช้ไม่ใช่ไปดูอย่างเดียวจริงๆไหมครับคุณผู้ชมอ่ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่สำคัญนะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ